UD CLINIC เข้ารับรางวัล Thailand Health and Beauty Award 2022 ตอกย้ำความสำเร็จพร้อมเดินหน้าขยายสาขาเนรมิตความสวย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลินิกความงามค่ะที่ประสบความสำเร็จค่ะสำหรับ UD CLINIC ค่ะ ล่าสุดได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัล Thailand Health and Beauty Award 2022 ในสาขา The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic ค่ะนำโดยคุณโบชนทิชาสีทองผู้บริหารแบรนด์ UD CLINIC ซึ่งจากความสำเร็จใน 7 สาขาของ UD CLINIC ค่ะที่ครอบคลุมในแถบภาคอีสานค่ะทำให้ในอนาคตค่ะคุณโบค่ะตั้งเป้าที่จะขยายสาขาไปในภาคเหนือค่ะด้วยมาตรฐานและทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะทำให้ UD CLINIC ค่ะยืนหยัดอยู่คู่ความสวยให้กับคุณสาวๆกันค่ะทางรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของ UD CLINIC ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ โบนะคะก็จะเป็นในนามประธานกรรมการบริษัท UD Clinic Intergroup จำกัดนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้เข้ามาในร่วมงาน แล้วก็ที่คณะกรรมการมองเห็นศักยภาพของเราค่ะ รางวัลของเรานะคะจะเป็นรางวัล The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขยายมาถึง 7 สาขาแล้วนะคะ โดยครอบคลุมทั่วภาคอีสานเลย แล้วก็ในอนาคตเราก็มีแผนที่จะขยายสาขาไปในภูมิภาคอื่น แล้วก็ทำให้สาขาแต่ละสาขาครบวงจรมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นเรื่องมาตรฐานหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราก็จะได้รับรางวัลยอดสั่งซื้อจากบริษัทยาต่างๆ ที่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็แพทย์ทางทีมแพทย์ของเราอะค่ะก็จะมีเทคนิคเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคด้านศัลยกรรมค่ะ หรือว่า skin ในการฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดเด่นของคลินิกของเราค่ะโอมองว่า คลินิกของเราอะค่ะสามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มค่ะ แล้วก็เราส่งเสริมแล้วก็ผลักดันทีมการแพทย์ที่ ให้ทีมการแพทย์ทุกท่านได้ เขาเรียกว่าได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ที่มีมาตรฐานนะคะโดยทั่วไป คนไข้แล้วก็ลูกค้าทุกคนก็พึงพอใจในการบริการนะคะ แล้วเราก็เป็นคลินิกที่ น้อมรับ feedback ที่มีเสมอมาแล้วก็พร้อมเอามาปรับปรุงได้ตลอดค่ะ ในส่วนของเราเราจะมีทีมงานทั้ง in-house และ outsource นะคะ ทาง in-house ก็จะคอยรวบรวมทีมแพทย์ทุกท่านนะคะ ที่จะมีการประชุมมีการอัปเดตเทคนิคตลอด แล้วก็จะมีทาง outsource ด้วยในกรณีที่แพทย์ท่านไหนที่ยังไม่มั่นใจในส่วนไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะส่งเสริมสนับสนุนทาง outsource อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ feedback ดีค่ะ แล้วก็ในการที่เราขยายไปหลาย ๆ ที่อะค่ะ ก็จะขอขอบคุณคนไข้ทุกคนที่ให้การตอบรับ แล้วก็ รู้สึกว่าอยากให้ UD ได้ขยายไปแต่ละพื้นที่มากขึ้นนะคะ ก็อยากจะฝาก UD CLINIC นะคะไว้ให้ หลายๆท่านพิจารณาเพราะว่าของเราอะค่ะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทุกกลุ่มจริงๆไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาด้านไหนอย่างเงี้ยค่ะของเราก็มีบริการทั้งในส่วนของเลเซอร์ปรับรูปหน้าแล้วก็ศัลยกรรมค่ะที่ เราตั้งใจว่าจะทำให้คนไข้ทุกคนออกมา รู้สึกประทับใจแล้วก็ดูดีขึ้นแน่นอนค่ะคืออยากให้ ศึกษาดีๆค่ะในการทำศัลยกรรมแล้วก็ คือตอนนี้คลินิกมีเยอะมากแต่ว่าคลินิกที่ได้มาตรฐานจริงๆอ่ะอยากให้ศึกษาเยอะๆก่อนที่จะทำอะไรก่อนนะคะ